นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับโอกาสทางธุรกิจกับแฟรนไชส์ BCO ครับ คือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดร้าน beauty แต่ก็กังวลสุดๆเลยใช่ไหมครับ เรื่องสินค้าค้างสต็อกกับต้นทุนที่จมไปแฟรนไชส์ BCO เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย มันคือร้านที่รวมสินค้าความงามหลายแบรนด์ไว้ในที่เดียว แต่ก็มีความพิเศษอยู่ครับ ประเด็นแรกเลยนะครับคือเรื่องสินค้า ที่นี่เขาคัดมาแต่ของที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็ขายดีเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆ หรือสินค้าของดาราทำให้เราไม่ต้องมานั่งเดาตลาดเองเลย แถมสินค้าทั้งหมดเนี่ยส่งตรงจากแบรนด์เลยนะครับทำให้ได้ต้นทุนที่ถูกมากตั้งแต่ชิ้นแรกเลย ประเด็นที่ 2 แล้วถ้าของขายไม่ออกล่ะ นี่แหละครับคือจุดที่ BCO เขาแตกต่างเลย เพราะว่าเขามีนโยบายให้เปลี่ยนคืนสินค้าที่หมดอายุได้ หรือแม้แต่สินค้าที่ขายช้าเนี่ยก็ยังเปลี่ยนได้ตามเงื่อนไขอีกด้วยทำให้ปัญหาเรื่องของของค้างสต็อกจนเงินจมเนี่ยแทบจะหมดไปเลยครับ และสุดท้ายที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องการตลาดครับ BCO ไม่ได้แค่ช่วยโปรโมทนะครับ แต่เขาให้เว็บไซต์ขายของออนไลน์ของแต่ละสาขาไปเลย ซึ่งมันก็เหมือนกับการสร้างอีกหน้าร้านหนึ่งบนโลกออนไลน์ให้ฟรีๆเลยนะ เพื่อช่วยเพิ่มยอดขายไปอีกทาง สรุปง่ายๆเลยก็คือหัวใจของ BCO เนี่ยคือการย้ายความเสี่ยงเรื่องสต็อกออกจากเจ้าของร้านทำให้เราโฟกัสแค่การขายได้อย่างสบายใจครับ
นี่คือบทสรุปกลยุทธ์อาณาจักรผลิตภัณฑ์ความงามครบวงจรครับ คือมันเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของบริษัทความงามแห่งหนึ่ง ที่เขามีสินค้าแบบครบทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่ของใช้ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงของพรีเมียมเลย เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้ทุกกลุ่ม อย่างแรกเลยนะครับ คือความหลากหลายของสินค้าที่มันครอบจักรวาลมากๆ ไม่ว่าคุณจะหาอะไรนะ ครีมแบบซอง เครื่องสำอาง อาหารเสริม กันแดด สกินแคร์ทุกชนิด น้ำหอม สีย้อมผม ไปจนถึงอุปกรณ์ความงามต่างๆ คือมีหมดเลยครับ ประเด็นที่ 2 คือ เขาไม่ได้เจาะจงแค่ลูกค้ากลุ่มเดียวนะครับ แต่เขาเข้าถึงลูกค้าทุกระดับเลย คือมีสินค้ารองรับทุกช่วงราคา ตั้งแต่ระดับล่าง ระดับกลาง ไปจนถึงระดับบน ทำให้ไม่ว่าใครก็เป็นลูกค้าของเขาได้หมด และสุดท้ายคือเรื่องแหล่งที่มาของสินค้าครับ คือเขาครบเครื่องมากๆ เพราะมีทั้งของที่ผลิตในบ้านเราเอง แล้วก็มีของนำเข้าจากต่างประเทศด้วย มันเลยกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ความงามแบบที่เดียวจบเลยจริง ๆ โดยรวมแล้วนี่คือกลยุทธ์การสร้างธุรกิจความงามที่ต้องการเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนในที่เดียวครับ